มันจำเป็นจริงๆออม ทุกอย่างพี่ก็ทำเพื่อครอบครัว
แต่มันต้อง2 เดือนเลยนะพ่อ
ตื่นเต้นไหม ที่อาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันแล้ว
ทะเบียนสมรสมันก็แค่เศษกระดาษ
ใจร้าย อำมหิต ไอ้คนเห็นแก่ตัว
พี่บอส น้องดาว พ่อมาแล้วลูก น้องดาว เร็วๆลูก น้องดาว
พ่อ
ทำไมพี่บอสกลับมาไม่โทรมาบอก
ก็อยากเซอร์ไพรส์ออมอะแล้วเจอหน้าเป็นไงล่ะ ดีใจไหม
ดีใจมากจ้ะพี่บอส
พ่อ พ่อ
น้องดาว พ่อคิดถึงหนูมากเลยนะลูก
หนูก็คิดถึงคุณพ่อค่ะ
แล้วไม่คิดถึงแม่ของน้องดาวหรอ หรือว่ามีคนใหม่
คิดถึง คิดถึงทุกลมหายใจแหละ
แล้วไป
อร่อยเหมือนเดิมเลย น้องดาวได้มือถือที่พ่อส่งให้ยัง
ได้แล้วค่ะ
เอาไว้เรียนออนไลน์นะลูก
ค่ะพ่อ
แล้วของแม่ล่ะ
ของออมอ่ะสร้อยคอ2 สลึงพี่เก็บตังค์ให้อยู่ใกล้จะครบแล้ว
ออมพูดเล่น ออมไม่ได้ต้องการอะไร ขอแค่พี่รักออมคนเดียวก็พอแล้ว
พี่สัญญา คำพูดของลูกผู้ชายพี่จะรักออมคนเดียวนะ
ออมเชื่อใจพี่โบ๊ทนะ ว่าแต่งานพี่โบ๊ทไซต์นี้อีกนานไหมอะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
จริงเหรอคะพ่อ แบบนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วสิ เย้
แต่ไซต์นี้เสร็จพ่อก็ต้องทำงานไซต์ต่อไปพ่อต้องเปลี่ยนไซต์ไปเรื่อยอะลูก
ว้าแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้อยู่กับพ่อล่ะคะ
เออ
ไม่นานหรอกลูก พ่อเขาทำเพื่อครอบครัว
เออใช่ใช่ลูกทุกสิ่งทุกอย่างพ่อทำเพื่อครอบครัวนะ กินกินกินนะลูกกินนะกินนะ เยอะเลยลูก
ตื่นเต้นไหม ที่อาทิตย์หน้าเราจะแต่งงานกันแล้ว
ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจความรู้สึกนี้พูดไม่ถูกเลยอะเฟิร์น
แล้วญาติทางพี่มากันเยอะไหม
น่าจะไม่มีใครอ่ะเฟิร์นก็รู้ว่าพี่ตัวคนเดียว
ไม่เป็นไร การแต่งงานขึ้นอยู่กับเราสองคน เฟิร์นไม่คิดมากหรอก
ขอบใจนะเฟิร์น แต่พี่ขออะไรอย่างนะเฟิร์น
อะไรคะ
เฟิร์นไม่ต้องโพสต์ลงเฟซนะ พี่อยากให้งานแต่งของเราเป็นการส่วนตัวนะ
ก็ได้ค่ะ
พี่รักเฟิร์นนะ รักคนเดียว และสัญญาว่าจะรักตลอดไป
เฟิร์นก็รักพี่นะ
มันจำเป็นจริงๆออม ทุกอย่างพี่ก็ทำเพื่อครอบครัว
แต่มันต้อง2 เดือนเลยนะพ่อ
ไซต์นี้เพิ่งเปิดหน้างานใหม่ จะให้พ่อไปกลับไปกลับแบบเดิม พ่อไม่ไหว
2 อาทิตย์กลับมาทีไม่ได้หรอพี่โบ๊ท
ออม ถ้าได้อะพี่ไม่รอให้ออมบอกหรอกนะ ออมก็รู้ว่าพี่คิดถึงออมกับลูกมากขนาดไหน
ค่ะ พี่โบ๊ท
จำไว้นะ ทุกอย่างพี่ทำเพื่อครอบครัว นี่เฟิร์น
คะพี่โบ๊ท
เสาร์นี้พี่ขอไปเยี่ยมบ้านนะ
แต่เสาร์นี้วันเกิดพี่ป๊อกไม่ใช่หรอ พี่ลืมไปแล้วเหรอพี่โบ๊ท
อ๋อ ลืมเลย แล้วเฟิร์นไปคนเดียวได้ไหม ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ย พี่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านนานแล้วนะ
อ๋อ เออ จริงสิ เฟิร์นไม่เคยไปเที่ยวบ้านพี่เลย งั้นเราไปเที่ยวบ้านพี่กัน
เออพี่ว่าไปงานวันเกิดพี่ป๊อกก็ดีแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยไปเยี่ยมบ้านพี่กัน
อืม ก็ได้ พี่ป๊อกจะได้ไม่โกรธด้วย
หรอ พ่อจะกลับมาวันไหนคะ อะไรนะคะ พ่อสัญญากับหนูแล้วนะ พ่อบอกว่า2 เดือนจะกลับมาไง ค่ะ พ่อ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกแม่ให้ สวัสดีค่ะ
ฮะ อะไรนะวัน พี่โบ๊ทน่ะเหรอ พี่โบ๊ทบอกจะไปทำงาน เป็นไปไม่ได้ เข้าใจผิดหรือเปล่า เขาแต่งกันเมื่อไหร่ เดือนที่แล้ว ได้ งั้นเดี๋ยวเธอส่งรูปมาให้ฉันนะ พี่โบ๊ท
แม่ พ่อบอกเสาร์อาทิตย์นี้พ่อมาไม่ได้นะ พ่อติดงาน
ติดงาน หรือติดผู้หญิงคนอื่น
แม่ หมายความว่าไงคะ
น้องดาว เราจะไปหาพ่อกัน
ค่ะ แม่
พี่โบ๊ท
มาหาใครเหรอคะ
พ่อ
น้องดาว ออม
พี่มีลูกแล้วเหรอพี่โบ๊ท
คือ
แล้วผู้หญิงคนนี้อย่าบอกนะว่า
ใช่ ฉันเป็นเมียเขา แล้วนี่ก็คือลูกสาวของเขา
พ่อ ทำไมพ่อทิ้งแม่ไปแต่งงานใหม่ล่ะคะ พ่อไม่รักพวกเราแล้วเหรอ
10 กว่าปี มันไม่มีความหมายเลยเหรอพี่โบ๊ท ทะเบียนสมรสก็มี พี่ยังหนีไปแต่งงานซ้อนอีกเหรอ
แต่มันคนละเรื่องกันนะออม นี่มันเรื่องส่วนตัวพี่ ออมอย่ายุ่ง
ไหนว่าจะสร้างครอบครัว ไหนล่ะคำมั่นสัญญา
พ่อ กลับบ้านกันเถอะนะ
น้องดาวอย่ายุ่ง พาแม่กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้สำคัญอะไร มันก็แค่เศษกระดาษ
พี่บอส
พ่อ
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ น้องดาว พาแม่ออกไปเดี๋ยวนี้
แม่ กลับเถอะค่ะ
จำไว้นะพี่โบ๊ทกรรมมันตามสนองพี่แน่ เธอก็เหมือนกัน เป็นผู้หญิงด้วยกันแท้ๆ รู้ว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว ยังแย่งไปได้ลงคอ
พูดมากไปแล้ว ออกไป
แม่กลับเถอะค่ะ
ออกไปเลยไป เฟิร์น จบเรื่องแล้วเราไปงานวันเกิดกัน
ใจร้ายอำมหิตไอ้คนเห็นแก่ตัว
เฟิร์น
ต่อไปเฟิร์นจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
แต่เรารักกันนะเฟิร์น
รักเหรอ สังคมเขาไม่ยอมรับหรอกนะ ถ้าที่ทำงานเฟิร์นรู้เขาก็จะไล่เฟิร์นออกพี่ก็รู้ว่าจุดจบของการแต่งงานซ้อนมันเป็นยังไง
เฟิร์น
พี่ยังมาทำร้ายเฟิร์นเฟิร์นต้องกลายมาเป็นคนที่แย่งสามีคนอื่น
แต่พี่รักเฟิร์นนะ
ออกไปไอ้คนเห็นแก่ตัว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปออกไปจากชีวิตเฟิร์นออกไป
เฟิร์น เฟิร์นเฟิร์นฟังเฟิร์นเฟิร์นฟังพี่ก่อนเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นเปิดประตูให้พี่หน่อยเฟิร์น จำไว้นะครับ เกิดเป็นผู้ชายทั้งที ควรให้เกียรติคนรัก โดยการซื่อสัตย์ไม่มักมากหลายใจ และเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับครอบครัว แม้ชีวิตคู่อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ถ้าพยายามปรับความเข้าใจกัน ไม่คิดนอกลู่นอกทาง ก็จะอยู่ด้วยกันได้อย่างยาวนานขึ้นครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน